ดู บวบลูกนี้ ดูแมง ตัวนี่มา มาเกาะ แมงมาหางงอน ที่ภาษากรุงเทพเป็นห้องอะไรวะ ดูดิ บวบลูกเล็กๆที่เพิ่งออกมา ออกมามันก็ตาย นี่เห็นไหมลูกเล็กๆอย่างเงี้ย ออกมาตายไปเยอะเลย เนี่ยมันออกมาตรงปลายๆอย่างเงี้ย ว่าจะเด็ดยอดเอาไปทำกับข้าวก็ ยังเสียดายอยู่เลย ยังเสียดายลำหนาวก็หนาวเข้ามาแล้ว ใบก็เด็ดอยู่ตลอด เด็ดทิ้งตลอด ใบสวยมาก <coughs> ไนโตรเจนเยอะเลย มะละกอ แตง เดี๋ยวให้ดูแตงนะคะ แตงเยอะเลยเดี๋ยวให้ดูนะคะ เยอะ ลูกนี้ใหญ่แล้วเห็นไหมครับเพื่อนอยู่ข้างใน เนี่ย นี่กำลังเด็ดออก นี่ นี่ รู้สึกออกอยู่เยอะอยู่เหมือนกันนะหลายลูกเหมือนกันเลย แต่เวลาถ่ายจริงๆมัน มองไม่ค่อยเห็น นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ แล้วลูกนั้น ห้อยอยู่ตรงนั้น ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า ลูกนี้ลูกนี้กับลูกโน้นเดี๋ยวก็ <coughs> โทษนะคะ เดี๋ยวก็คงเก็บได้ เก็บพร้อมๆกันนะ ลูกนี้อีกค่ะ มาของกัน นี่ค่ะ มันออกห่างกัน แถวนี้มีไหมแถวนี้มีหรือเปล่า เขือเทศ ดอก พริก ชุดนี้ยังโอเค พอจะมีอยู่ ดูทางนี้ว่า เม็ดใหญ่ นี่พริกเม็ดใหญ่ เม็ดยาวไม่ใช่เม็ดใหญ่เม็ดยาวของญี่ปุ่นนะ แดงแดงลูกนี้ สีสีก็ลูกเล็กๆออกนั่น เนี่ยค่ะ ต้นนี้รู้สึกจะ มีตัวเมีย เป็นเนี่ยนี่ออกเห็นไหมคะนี่ ค่ะ ค่ะ สวยเนาะ อ่านี่อีกลูกนึงค่ะนี่ มันเพิ่งออกโอ้นี่อีก เดี๋ยวค่ะเอาใบออกก่อน นี่ค่ะ นี่ค่ะ อยู่ข้างในค่ะ ลูกมันอยู่ข้างในเนี่ย ถ่ายไม่ค่อยจะเห็นว่า ก้ม ก้มถ่ายค่ะเนี่ย แตงปีหน้า จะพยายามให้มันดกกว่านี้ ก็เห็นข้อมูลที่เพื่อนๆให้มาแล้วเข้าไปใน YouTube ดู ก็จะเอามาปรับทำดู ก็มีส่วนช่วยได้เยอะนะคะเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าสำหรับป้าแก้วคิดว่า ดีกว่า ป้าแก้วไม่ไม่รู้อะไรเลยเราอยู่ทำ ข้อมูลอะมีส่วนช่วยได้เยอะ แล้วอีก อีกส่วนหนึ่งมันก็อยู่ที่เรา ปรับปรุงดินอยู่ที่ดินของเรา อยู่ที่การให้อาหาร พืชให้ถูก บางทีข้อมูลทฤษฎี ได้มาถ้าเราไม่ปฏิบัติ มันก็ องค์ประกอบมันก็ไม่สมดุลกันค่ะ นี่ลูกนึงค่ะเพื่อนๆ จริงๆถ้าค่อยๆมองดูก็มาเยอะเหมือนกันนะคะรอมันโตแล้วมันถึงจะ รู้ว่ามันออกตรงไหนบ้าง ก็พยายามจะเด็ดใบที่มัน มองไม่เห็น ลูกนั้น ลูกนี้ไม่ไม่สงสัยจะไม่รอดนะลูก ที่ห้อยออกมาเนี่ย แต่ลูกนี้โอเค ไม่เห็นไหมคะ ลูกนี้ ลูกนี้โอเคนะคะนี่ ถ้ามีลมมันก็ลมพิ้วไปตามลม ต้นนี้มัน มันสูงเกินไปพอโดนลมมันก็โยกโยกเยกโยกเยก ต้นแตง แต่ข้างบนตอนนี้มันออกกำลังออกมันดก ฝักดกค่ะ ตอนนี้ใบมันคุมอยู่ ตรงนี้มีอยู่สองฝักแต่อันที่มันออกใหม่ มีพวงหนึ่งมีอยู่เยอะเลย ตอนนี้กำลังจะมาจะรดน้ำค่ะ ถั่วกำลังออกดอก เริ่มออกดอกยิ่ง ออกดอกอีกเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ นี่ นี่จะไม่รอดมั้งเนี่ย ไม่รอด ใบเริ่มไปแล้วค่ะ ออกลูกเยอะเหมือนกันแหละลูกมันออกเยอะ ลองลูกมันเยอะ เดี๋ยวปีหน้าปลูกใหม่ถ้าปีนี้ ไม่ได้กินเดี๋ยวพรุ่งปีหน้าทำใหม่ค่ะ ถั่ว ลูกเล็กๆเล็กๆ ให้ดูข้างล่าง ต้นกระเทียม ใบเริ่มมันเยอะแล้วเดี๋ยวตัดใบไปทิ้ง ก็ผีเสื้อเยอะเลยอะ ผีเสื้อเยอะ ให้ดูผักกวบอะ วันนี้ข้างบ้านหลังบ้านนี่ เขาหยุดงานรถเขาจอดอยู่เดี๋ยวไปจะ รถเขาเข้า นี่เริ่มออกแล้วนะคะนะคะ เนี่ย เริ่มออกแล้วค่ะเห็นไหม เริ่มออกแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะรดน้ำตอนนี้โหสิบโมง กว่าแล้วนะ เดี๋ยวก็แดดออกเดี๋ยวก็ อ่า มีเมฆ โอเคนะเห็นมันออกมาแล้วค่ะแต่ ตอนนี้สิโอ้มันอยู่ข้างๆคน เมล็ดมันนี่หล่น แต่นี่แหละสำคัญเดี๋ยวพอใบมันออกแล้วนี่แหละ ถ้าไม่ระวังมันตัวหนอน สองวันถ้าไม่เอาน้ำ อ่า ชีวภาพมาลด ไล่แมลงแล้วก็ คิดว่าไม่นี่แหละ เยอะเลยตัว มันมาหางอนเนี่ย นัก เทปนห้องอย่างว่าไม่มาหางอน มาหางอน มาหางอน ก็ยังมีอยู่นะถั่ว เนี่ย เสียงรถไฟผ่านนะเพื่อนหลังบ้านเนี่ย ทางนี้ก็ ใบก็เริ่มเหลืองมั่งเยอะมั่งแล้วค่ะ แต่ดอกมาดอก ยังออกดอก นี่ โดนพันเต็มไปหมด เดี๋ยวประมาณอีกสามวันก็เก็บได้แล้วเนี่ยผักปังรดน้ำหน่อยนะโอ้พริกไปเลยนะต้นนั้นอ่ะ มาละ มาดู กลัวบ้านคนอื่นจะเข้าจริงๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคลิปอีกทีหนึ่ง ถ้ามีบ้านคนอื่น ถ้ามีแบบที่สำคัญสำคัญเข้าก็ต้องลบคลิปอ่ะ ตรงนี้ไปแล้วเนี่ย ตรงนี้ใบแห้งเหี่ยวละ ทางโน้นยังโอเคอยู่ พริกก็เริ่ม มีบางเม็ด เป็นแบบนี้ เจอโรคของพริกเข้า ต้นกระถินยังโอเคสวยอยู่มะขาม ยังโอเคอยู่แต่มะขามที่กระถางหน้าบ้านรู้สึกจะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มาวอเตอร์โฮ ดูไม่มีสำเร็จนะคิดว่า เอาอะไรมาทำก็ไม่สำเร็จ มันอยู่ที่เวลาระยะสั้นด้วยมั้งเนาะ ตะไคร้ ตะไคร้ทั้งนั้นเลย ไม่ได้ซื้อกินละค่ะตะไคร้อะ มีซื้อก่อนหน้ามาไว้ช่องฟรีซก็ยังมีอยู่เยอะมัน ถ้าหมดก็ไม่ได้ซื้อแล้วล่ะ ปีหน้าเอาพวกหาพวกคาพวกอะไรมา โอเคนะคะเพื่อนๆรดน้ำผักก่อนค่ะเพื่อนๆ ร่มรื่นเนี่ย โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ